ชายที่ในหลวงตรัสว่า กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ ปลื้มสุดหัวใจ สักลงบนแขนติดตัวตลอดชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงทักทายประชาชนที่มารอรับเสด็จ และทรงจำชายคนหนึ่งที่ชูพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่ามกลางผู้ประท้วง โดยสมเด็จพระราชินีตรัสว่า ขอบคุณมาก คนนี้ไปชูป้าย ขอบคุณมาก เราจำได้ ขอบคุณมาก เป็นกำลังใจให้ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรัสว่า คนนี้ใช่ไหม กล้ามาก กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ พร้อมใช้พระหัตถ์ขวา แตะไหล่ชายคนดังกล่าว วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 มีรายงานว่าชายคนดังกล่าวซาบซึ้งในพระมหากรุณาเป็นล้นพ้น และได้สลักความทรงจำครั้งนี้ติดตัวไปตลอดชีวิต ด้วยการสักข้อความว่า กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจไว้บนแขน นอกจากนี้เจ้าตัวยังปลื้มใจและดีใจมากจนร้องไห้โฮออกมา ท่ามกลางประชาชนที่มารับเสด็จที่เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ